สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะเจนอยากจะมาบอกวิธีการดูแลผิวของเจนให้เพื่อนๆได้ดูกันทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดของการดูแลผิวนะคะ คือการทำความสะอาดผิวค่ะ เจนจะเริ่มต้นจากการใช้โคลินเดอะฟาร์มเป็นเวชสำอางจากธรรมชาติจากฝรั่งเศส จุดเด่นของเขาก็คือมีส่วนผสมหลักจากธรรมชาติสูงสุดถึง 98% ไม่มีแอลกอฮอล์ปราศจากพาราเบน ซึ่งเหมาะมากสำหรับสาวผิวแพ้ง่ายอย่างเจนค่ะ กลุ่มของ Micellar Family เขาจะมีมาทั้งหมด 3 ตัวเลย เพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะคะว่า Micellar คืออะไร จริงๆ แล้วเขาคืออนุภาคขนาดเล็กนับล้านตัวที่มีคุณสมบัติเหมือนแม่เหล็กที่คอยดูดจับสิ่งสกปรกบนผิวหน้าของเราค่ะ เขาก็จะมี cleansing ล้างเครื่องสำอางทั้งหมด 2 สูตรค่ะ สูตรน้ำและสูตรเจล ส่วน Micellar Refreshing Gel เนี่ยเจนต้องบอกเลยนะคะว่าเจนไม่เคยเห็นสูตรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลย ปกติแล้วนะคะ สูตรน้ำเนี่ยเราจะหยดบนสำลี ส่วนเจลเนี่ยเราก็จะนวดบนหน้าที่แห้ง แล้วก็ใช้น้ำเปล่าล้างออกค่ะ ต่อมาหลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องต่อด้วยโฟมล้างหน้าเลยค่ะ ก็คือ Micellar Cleansing Foam ตัวนี้เลย เนื้อโฟมบางเบาเพราะมีการลดส่วนผสมของ SLS ที่เป็นสารที่ทำให้เกิดฟอง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผิวระคายเคืองและก็ผิวแห้งตึงอีกด้วยค่ะ แค่ 2 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ผิวหน้าของเราก็สะอาดหมดจดแล้วค่ะ เวลาล้างน้ำนะคะเจนก็จะใช้น้ำอุ่นก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้รูขุมขนเราเปิดกว้าง เพื่อเอาสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าเราได้หมดจดค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีสิวเซียนเยอะๆเนี่ย เจนขอแนะนำให้ใช้เบกกิ้งโซดาที่เราเอาไว้ทำขนมปังนะคะ มาสครับบนจมูกของเราค่ะ ค่อยๆนวดค่อยๆนวดแบบนี้นะคะ และก็ล้างออกด้วยน้ำเย็นค่ะ เมื่อกี้นี้เราใช้น้ำอุ่นเพื่อทำให้รูขุมขนเราเปิดกว้างใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเจนก็จะใช้น้ำแข็งนะคะ ประคบบนหน้าเราค่ะ อาจจะเอาน้ำแข็งมาถูๆบนผิวหน้าของเรา หรือว่าจะเอาน้ำแข็งใส่บนผ้าขนหนู และก็เอามาโปะที่หน้าเราค่ะ การทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้รูขุมขนเราเล็กลงค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอามาสก์เนี่ยไปใส่ในตู้เย็น และก็มาใช้ได้ค่ะ เจนขอแนะนำนะคะ เวลาใช้มาสก์เนี่ยก็ควรใช้ 2 ครั้งต่อ 1 อาทิตย์เป็นอย่างน้อยค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการบำรุงผิวกันค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าควรใช้เซรั่ม โลชั่น หรือมอยเจอไรเซอร์ก่อน เจนเลยอยากจะบอกว่าเราควรจะเริ่มต้นจากของเหลวค่ะ อะไรที่เป็นน้ำเนี่ยควรใช้ก่อน และอะไรที่เป็นเนื้อครีมก็ค่อยมาใช้ตอนสุดท้ายค่ะ เจนอยากจะแนะนำสาวๆนะคะ ว่าเวลาเราบำรุงผิวเนี่ยอยากให้ใช้ครีมยี่ห้อเดียวกันเท่านั้นค่ะ เพราะเขาเนี่ยจะส่งเสริมกันและกันและทำให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาเจนทาครีมลงไปเนี่ยเจนก็จะชอบนวดผิวไปด้วยค่ะ เพราะเวลาเรานวดผิวนะคะ มันจะทำให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนและทำให้ผิวของเราดูสุขภาพดีและดูเด็กอีกด้วยค่ะ เวลาทาครีมนะคะ เจนก็อยากจะแนะนำให้ใช้นิ้วที่เราไม่ถนัดค่ะ อย่างนิ้วกลางและนิ้วนางนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้นิ้วที่ไม่ถนัดเนี่ย มันจะกดบนหน้าเราไม่แรงค่ะ มันเลยจะทำให้ผิวของเราไม่เหี่ยวย่นนะคะ ใครที่มีปัญหาใต้ตาดำนะคะ เจนก็อยากจะแนะนำให้ใช้นี่เลยค่ะ ถุงชานะคะ เราสามารถเอาถุงชาไปแอบในตู้เย็นได้ค่ะ แล้วก็เอามาประคบที่ดวงตาของเรา ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาที แค่นี้นะคะ ถุงใต้ตาก็หายไปเลยค่ะ อย่าลืมปกป้องผิวของเราโดยการใช้ครีมกันแดดค่ะ เพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะมีปัญหาปากแห้งใช่ไหมคะ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยหนังที่แห้งแล้วเนี่ยเป็นเซลล์ที่ตายแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเจนอยากจะแนะนำให้สครับออกก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีสครับนะคะ เจนก็แนะนำให้ใช้ผ้าขนหนูจุ่มน้ำอุ่นนะคะ และก็บีบให้หมาดๆ ถูเบาๆนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีหนังลอกออกมาค่ะ นั่นก็คือหนังที่ตายแล้วนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถทาลิปมันได้ตามปกติแล้วค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับวิธีการบำรุงผิวของเจนทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจนก็ต้องขอตัวไปก่อนละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย